สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องข่าวร้อยเอ็ดกับช่องข่าวกมลเคเบิลทีวีและติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม วันนี้พบกับดิฉันวิภาวานันทศรีโดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะร้อยเอ็ดจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาทำความสะอาดศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด Big Cleaning Day เนื่องในวันข้าราชการพลเรือนประจำปี 2565 วันนี้เมื่อเวลา 15:30 น.นายภูสิทธิ์สมจิตผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานจัดกิจกรรมจิตอาสาทำความสะอาด Big Cleaning Day เนื่องในวันข้าราชการพลเรือนประจำปี 2565 ณ ภายในบริเวณศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยนายสนองดลประสิทธิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนางสาวสุดาทิพย์มูลอ้ายหัวหน้าสำนักงานจังหวัดร้อยเอ็ดหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนจิตอาสาเข้าร่วมกิจกรรมเพื่อให้ทุกภาคส่วนได้ร่วมกันแสดงความจงรักภักดีน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณและถวายเป็นพระราชกุศลภายในกิจกรรมประกอบด้วยประธานในพิธีถวายความเคารพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเปิดกรวยกระทงดอกไม้ถวายราชสักการะถวายความเคารพกล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนำกล่าวคำปฏิญาณเราทำความดีด้วยหัวใจเป็นอันเสร็จพิธีจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดประธานในพิธีได้นำจิตอาสาพระราชทานทุกภาคส่วนร่วมกันทำความสะอาดโดยแบ่งพื้นที่ทำความสะอาดเป็น4โซนปรับปรุงภูมิทัศน์พื้นที่ภายในรอบๆบริเวณศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ดอาทิเช่นทำความสะอาดอาคารกวาดพื้นกวาดใบไม้ฉีดน้ำล้างพื้นล้างท่อระบายน้ำตัดแต่งต้นไม้และเก็บขยะทั้งนี้จังหวัดร้อยเอ็ดได้กำหนดให้มีกิจกรรมทำความสะอาดเป็นประจำทุกวันพุธที่2และวันพุธสุดท้ายของทุกเดือนเพื่อให้ส่วนราชการหน่วยงานต่างๆได้ดำเนินการทำความสะอาดในพื้นที่ที่รับมอบหมายตามวันเวลาที่กำหนดเนื่องจากเล็งเห็นถึงความสำคัญของการดูแลรักษาความสะอาดความปลอดภัยและความเรียบร้อยของสถานที่ราชการซึ่งเป็นสถานที่ในการให้บริการและอำนวยความสะดวกแก่พี่น้องประชาชนให้ได้รับการเอาใจใส่ดูแลอย่างทั่วถึงและเป็นการสร้างความประทับใจให้กับประชาชนเมื่อมาใช้บริการที่หน่วยงานราชการ
กิจกรรมทำความสะอาดเป็นประจำทุกวันพุธที่ 2 และวันพุธสุดท้ายของเดือนตั้งแต่เวลา 15:30 น.เป็นต้น
หัวหน้าส่วนราชการหัวหน้าหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จิตอาสาพระราชทาน และผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่าน ที่ได้ให้ความร่วม
เรียนเชิญประธานลงจากเวทีและยืนประจำจุดด้านหน้าแถว
เราทำความดีด้วยหัวใจเฮ้ ค้างไว้
โดยการกำกับดูแลของท่านเจ้าเวงศักดิ์พลเยี่ยมรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดก็จะอยู่ทางทิศตะวัน ก็ขอ ประชาสัมพันธ์แจ้งไปยังจิตอาสาพระราชทานทุกท่านนะครับได้ร่วมกิจกรรมทำความสะอาดบำเพ็ญประโยชน์ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับกิจกรรมจิตอาสาพระราชทานในวันนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณจิตอาสาพระราชทานทุกท่านนะครับจากหน่วยงาน
ต่อกันที่ร้อยเอ็ดจัดประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดร้อยเอ็ดครั้งที่ 12 เช้าวันนี้เมื่อเวลา 9:30 น.นายภูศรีสมจิตผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดร้อยเอ็ดคณะกรรมการศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 และคณะทำงานศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคจังหวัดร้อยเอ็ดครั้งที่ 12/2565 2565 ที่ห้องประชุมพระมหาเจดีย์ชัยมงคลชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยนายชนะชัชวาลวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด นายสนองดลประสิทธิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด นางสาวสุดาทิพย์มูลอ้ายหัวหน้าสำนักงานจังหวัดร้อยเอ็ด นายแพทย์ปิติทั้งไพศาล นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ด คณะกรรมการศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 และคณะทำงานศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคจังหวัดร้อยเอ็ดเข้าร่วมการประชุม โดยในที่ประชุมมีการนำเสนอสถานการณ์โรคโควิด -19 ซึ่งในวันที่ 20 เมษายน 2565 จังหวัดร้อยเอ็ดมีผู้ติดเชื้อเพิ่ม 565 ราย เป็นผู้ติดเชื้อในจังหวัด 547 ราย เป็นผู้ติดเชื้อมาจากต่างจังหวัด 18 ราย หายป่วยกลับบ้าน 443 ราย และเสียชีวิต 2 ราย ซึ่งวาระสำคัญคือ การให้ประชาชนสามารถเข้าถึงการตรวจหาเชื้อโควิด -19 แบบ Antigen Test Kit หรือ ATK ครอบคลุมทุกพื้นที่ อีกทั้งยกระดับประสิทธิภาพ Home Isolation และ Community Isolation เพื่อให้ผู้ป่วยเข้าสู่กระบวนการกักตัวและรักษาอาการได้อย่างเพียงพอตามปริมาณยอดผู้ติดเชื้อที่เพิ่มขึ้น โดยให้มี Call Center ที่สามารถตอบสนองได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว พร้อมทั้งติดตามอาการให้ข้อแนะนำเพิ่มเติมแก่ผู้ติดเชื้อจนกว่าจะหายได้อย่างมีประสิทธิภาพ และประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ให้ประชาชนได้เข้าใจการดำเนินงานของภาครัฐยิ่งขึ้น ในส่วนของประเพณีบุญบั้งไฟต้องมีการประชุมหารือกันต่อไป ในเบื้องต้นสามารถจัดได้แต่ต้องอยู่ในมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อย่างเคร่งครัด ทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเน้นย้ำให้ทุกหน่วยงานมีการป้องกันการติดเชื้อโควิด -19 แบบครอบจักรวาล Universal Prevention for COVID-19 และให้ทุกภาคส่วนรวมถึงประชาชนมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการสถานการณ์ร่วมกัน ปฏิบัติตามมาตรการปลอดภัยสำหรับองค์กร และขอให้ผู้สูงอายุที่ยังไม่ได้รับวัคซีนโควิด -19 และผู้ที่ครบกำหนดฉีดวัคซีนโควิดเข็มกระตุ้นเข้ารับการฉีดวัคซีน พร้อมทั้งให้ป้องกันตนเอง โดยการสวมหน้ากากล้างมือ รักษาระยะห่างที่ปลอดภัยอย่างสม่ำเสมอ
หน่อยเนาะ คุยกับ ทีมบริหารนะว่าทำยังไงรับมือเปิดเทอม
สพล
ท่านในอำเภอครบไหมเนี่ย20วันนี้
ตกเกี่ยวกับผู้ว่า ผู้ว่าเป็นผู้ที่ ผู้ว่าเป็น
ครบหมดแล้ว ในเรื่องของการเคลื่อนย้ายของประชากรจำนวนมากนะครับในการกลับสู่ถิ่นฐานภูมิลำเนา ณ ขณะนี้ตัวเลข การระบาดอัตราการระบาดคงยังไม่ส่งผล ยังไม่ออกฤทธิ์เท่าไหร่นะครับเพราะว่าเท่าที่ ติดตามจากศบคใหญ่เนี่ยคาดว่าประมาณ2 อาทิตย์ นะเราจะเห็นยอดตัวเลขว่า มันมีเรื่องของการระบาดหรือเปล่าแต่ผมเชื่อว่า 7 วันอันตรายตรงนี้ทั้งในเรื่องของ การดูแลเรื่องการสัญจรไปมาด้วยแล้วก็ เรื่องของโควิด -19 ควบคู่กันไปตัวเลขนะการสัญจรไปมาอัตราการตัวเลขการเกิดอุบัติเหตุก็เชื่อว่าน่าจะปฏิบัติงานกันอย่างขมีขมันแล้วผมก็เชื่อว่า ทุกคนคงประชุมเราจะประชุมอาทิตย์เว้นอาทิตย์ละตอนนี้จะไม่ประชุมทุกอาทิตย์ละ นะครับ สิ่งที่ ข่าวที่แล้วที่เราคุยกันมันเป็นจุดตัวเลข ในรอบ7 วันอันตรายเราจะเห็นได้ว่าอัตราตัวเลขการ แพร่ระบาดของโควิด -19 เนี่ยส่วนใหญ่จะมีผู้เสียชีวิตบางราย ได้รับวัคซีน2 เข็ม ไม่ได้รับเข็ม3หรือว่าไม่ได้รับวัคซีนเลยสักเข็มหนึ่งส่วนใหญ่จะไม่ได้รับวัคซีน และส่วน สำหรับ ต่อไปนี้นะครับมิติของโควิดเนี่ยมันจะเปลี่ยน อย่างที่บอกตอนนี้รัฐบาลก็ยังไม่ชัวร์นะฮะที่ยังไม่ชัวร์เพราะสถานการณ์สงกรานต์ นะครับดูอัตราตัวเลขการระบาดด้วย เพราะฉะนั้นยังต้องเฝ้าระวังอยู่ในช่วงนี้สู่สภาพเดิม ก็จะต้องแก้ปัญหาเรื่องของ วัคซีนเนี่ยการรับวัคซีนให้ได้มากที่สุด ให้ปลอดภัยที่สุด นะครับณขณะนี้ การรองรับของโรงพยาบาลยังพอรับมือไหวใช่ไหมครับพี่ ใช่ครับ ที่จังหวัด ขอ ไม่ใช่ของจังหวัดขอคืนหรอกคือเราก็คุยกันว่า โรงพยาบาลสนามที่หอประชุม เชิญครับ ถ้าไม่มีถือว่าเห็นชอบรับรองนะครับ
การท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับในการประชุมเมื่อวันพุธที่ 30 มีนาคม 2565 นะครับ ข้อสั่งการนะครับก็จะมีด้วยกัน 4 ประเด็นนะครับ ก็คือ 1 นะครับ
ต่อกันที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ดร่วมผลิตนิสิตแพทย์ร่วมกับคณะแพทยศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยมหาสารคามรุ่นที่ 10 ประจำปี 2564 จำนวน 29 คน วันนี้เมื่อเวลา 15 นาฬิกา ณ ห้องประชุมสาเกตชั้น 7 อาคารเฉลิมพระเกียรติจุฬาภรณ์ โรงพยาบาลร้อยเอ็ด นายแพทย์ชาญชัยจันทร์วรชัยกุล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลร้อยเอ็ด พร้อมด้วยนางสุพิดาสุวรรณพันธ์ รองผู้อำนวยการฝ่ายการพยาบาล นายแพทย์ปิยบุตรเถาทิพย์ ผู้อำนวยการศูนย์แพทยศาสตร์ศึกษาชั้นคลินิก นายแพทย์วิบูลย์เตชะโกศล รองผู้อำนวยการด้านทุติยภูมิและตติยภูมิ แพทย์พยาบาล ร่วมแสดงความยินดีกับแพทย์ที่สำเร็จการศึกษา จากคณะแพทยศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยมหาสารคามรุ่นที่ 10 ประจำปีการศึกษา 2564 จำนวน 29 คน บรรยากาศเต็มไปด้วยความรักความอบอุ่น และชื่นชมยินดีในความมุ่งมั่นตั้งใจเรียนวิชาแพทย์จนสำเร็จการศึกษาเพื่อเป็นแพทย์ที่ดีของประชาชนต่อไป ปิดท้ายข่าววันนี้ที่ร้อยเอ็ดจุรีพรแจงเหตุดราม่ากรณีคลิปเช้าขอโควต้าสลากแรมโบ้ เกิดคลิปเสียงเช้าการเจรจาโควต้าหวยระหว่างนายเสกสกลอัฏฐาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีกับนางสาวจุรีพรสินทุไพรข้าราชการการเมืองประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแม้มีเสียงเรียกร้องให้ปลดนายเสกสกลพ้นจากตำแหน่งแต่ก็มีความพยายามจะยื้ออยู่ต่อล่าสุดนายเสกสกลประกาศยอมลาออกจากทุกตำแหน่งแล้ว จากกรณีเมื่อเวลา 15:35 น.วันที่ 18 เมษายน 2565 ที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ทำเนียบรัฐบาลนายเสกสกลอัฏฐาวงศ์ฉายาแรมโบ้ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีประธานอนุกรรมการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาผู้ได้รับความเดือดร้อนจากการเสนอขายหรือขายสลากกินแบ่งรัฐบาลเกินกว่าราคาที่กำหนดในสลากกินแบ่งรัฐบาลอ่านแถลงการลาออกจากตำแหน่งผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีว่าได้ยื่นหนังสือลาออกจากตำแหน่งเรียบร้อยแล้วมีผลวันที่ 19 เมษายน 2565 เหตุที่ตัดสินใจลาออกเพราะสำนึกรับผิดชอบต่อความรู้สึกของประชาชนจากปรากฏคลิปเสียงผู้โทรศัพท์กับนางสาวจุรีพรสินทุไพรข้าราชการการเมืองเป็นเหตุให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์และมีการตั้งข้อกล่าวหาเป็นประเด็นทางการเมืองควรพิสูจน์ข้อเท็จจริงให้เป็นที่ประจักษ์ให้เป็นตัวอย่างและบรรทัดฐานจริยธรรมทางการเมือง เมื่อมีข่าวอาจกระทบต่อภาพลักษณ์และความเชื่อถือของทีมงานนายกรัฐมนตรีจึงคิดว่าไม่เป็นผลดีต่อรัฐบาลและไม่ประสงค์จะเป็นฟันเฟืองที่ชำรุดเพื่อไปพิสูจน์ความจริงตามกระบวนการยุติธรรม ล่าสุดเมื่อวันที่ 20 เมษายน 2565 เวลา 12:30 น.นางสาวจุรีพรสินทุไพรข้าราชการการเมืองประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยข้อมูลว่า จากกรณีที่มีการปล่อยคลิปเสียงเจรจาขอโควต้าหวยจากที่มีการนำเสนอข่าวไปแล้วก่อนหน้านี้ความเป็นมาของการรู้จักกับนายกิ๊กเรื่องจากวันที่ 13 มีนาคม มีนางน็อตเป็นผู้หญิงได้ขอประสานขอเข้าพบ เพื่อที่เข้ามาพบที่สำนักงานพร้อมกับผู้ชายได้ทราบชื่อภายหลังว่าชื่อนายกิ๊กหรือสุสยามมากแก้วและได้ขอถ่ายรูปโดยคุณน็อตได้บอกว่า มีโรงงานทำเสื้ออยู่ที่อำเภออาจสามารถจะมาขอโควต้าทำเสื้อ โดยคุณน็อตได้อ้างว่ามีโควต้าทำปุ๋ยทั่วประเทศและยังอ้างอีกว่าสนิทกับรองปลัดกระทรวงคมนาคมอ้างว่าจะเอางานถนนลาดยางมาลงตามท้องถิ่นต่างๆในจังหวัดร้อยเอ็ด จึงให้อดีตรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลรอบเมือง และอดีตนายกไปนั่งฟังการทำถนนลาดยางและสืบทราบอ้างว่าสนิทกับรองปลัดกระทรวงคมนาคมไม่ขอเอ่ยชื่อว่าเป็นคนนำถนนลาดยางมาสู่ท้องถิ่นและยังกล่าวอ้างว่าสสในร้อยเอ็ดได้ลงมาแล้วแต่เมื่อสอบถามสสในร้อยเอ็ดแล้วไม่มีใครได้แม้แต่คนเดียวพอสอบถามไปภายหลังเกิดเหตุไม่มีสสท่านใดได้รับงบประมาณจากส่วนนี้เลย จึงประมาณการได้ว่าเป็นเพียงข้ออ้าง ด้านที่นายกิ๊กกล่าวอ้างว่ามีโรงงานผลิตเสื้อในอำเภออาจสามารถนั้นสืบทราบภายหลังว่าโรงงานดังกล่าวปิดกิจการไปแล้วหลังจากนั้นเมื่อวันที่ 28 มีนาคม 2565 นายกิ๊กได้เดินทางเข้าไปพบคุณจุริพรที่บ้านกรุงเทพมหานครเพื่อเข้ารับออเดอร์หลังจากที่เข้าพบได้รับออเดอร์เสร็จแล้วนายกิ๊กได้ยินคุณจุริพรว่าจะเข้าพบแรมโบ้เพื่อคุยเรื่องการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด นายกิ๊กจึงขอติดตามไปด้วย หลังจากนั้นเมื่อไปถึงคุณจุริพรสินธุไพรพร้อมด้วยสามีได้เข้าไปพบแรมโบ้ประมาณ 2-3 นาทีเนื่องจากคุณแรมโบ้มีงานเยอะจึงนัดคุยกันวันหลัง ในขณะที่ระหว่างคุยกันนั้น3คนนั้นคุณกิ๊กรออยู่ข้างนอกไม่ได้พบคุณแรมโบ้แต่อย่างใดหลังจากเสร็จจากพบคุณแรมโบ้คุณจุริพรสินธุไพรได้มานั่งทานข้าว บนโต๊ะจำนวน5คนขณะเดียวกันคุณแรมโบ้ได้โทรเข้ามาและคุณจุริพรสินธุไพรได้เปิดโฟนรับสายซึ่งคุณกิ๊กนั่งอยู่ติดกับคุณจุริพรได้มีพฤติกรรมแปลกๆแต่คุณจุริพรไม่ได้เฉลียวใจแต่อย่างใดโดยตนได้ตั้งข้อสงสัยว่าทำไมนายกิ๊กเข้ามาติดต่อทำธุรกิจเรื่องเสนอแบบเสื้อแต่ไม่มารับออเดอร์ขาดการติดต่อไปและระหว่างการร่วมรับประทานอาหารในวงอาหารก็ผุดลุกผุดนั่งเหมือนจะมีการลุกไปคุยโทรศัพท์บ่อยๆนอกจากนี้ยังมีการซื้อรองเท้าแบรนด์เนมมาฝากตนซึ่งตนให้มารับคืนไปเพราะตนไม่เอาและไม่เคยจะหยิบขึ้นมาดูด้วยซ้ำ ส่วนเรื่องการเปิดโฟนโทรศัพท์นั้นตนมีปัญหาเรื่องน้ำในหูไม่เท่ากันจึงต้องเปิดลำโพงคุยโทรศัพท์โดยยืนยันว่าไม่เคยมีความลับกับใครยินดีให้นำโทรศัพท์ของตนไปทำการตรวจสอบได้ว่าใครที่ปล่อยคลิปกันแน่ ส่วนนายกิ๊กหากบริสุทธิ์ใจก็ให้นำโทรศัพท์ที่มีอยู่ทุกเครื่องไปให้ตำรวจตรวจสอบได้ สุดท้ายตนอยากบอกว่าการนำเสนอข่าวอยากให้สอบถามข้อมูลกับตนบ้าง ไม่ใช่ฟังความข้างเดียว แล้วนำเสนอให้เกิดความเสียหายต่อตน ซึ่งมีข้อมูลหลายส่วนที่ไม่เป็นความจริง สอบถามนายเฉลิมพลระดาพัฒน์หรือทนายเสือที่ปรึกษาด้านกฎหมายนางสาวจุริพรสินทุไพร กล่าวว่าคดีนี้ตนคิดว่าไม่น่ายาก เพราะเป็นเพียงการสนทนาทางโทรศัพท์ของคนสองคน ก็ให้เรียกคนที่ปล่อยคลิปมาสอบสวนว่าได้คลิปมาจากใคร เช็คข้อมูลในโทรศัพท์ย้อนหลังว่าใครเป็นคนบันทึกคลิปดังกล่าว เพื่อนำไปรวบรวมเป็นหลักฐานดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ส่วนกรณีที่มีผู้กล่าวโทษทำให้คุณจุริพรเสียหาย ตนในฐานะที่ปรึกษาทางกฎหมาย ก็จะรวบรวมพยานหลักฐานดำเนินการตามกฎหมายเช่นกัน
ตองดูว่ามาแปลกๆทำไมถึงมาแบบนี้ คนไม่เคยรู้จักกันรู้จักกันครั้งแรกซื้อรองเท้ากุชชี่มาฝากพี่น้องกุชชี่นี่ซื้อมาฝากแล้วก็รู้เบอร์ดิฉันด้วยรู้เบอร์เท้าดิฉันด้วย ดิฉันก็เลยมีความแปลกนะคะและครั้งที่สองไปบ้าน ไปเจอฉันแล้วก็ ที่คุยเรื่องเสื้อก็ซื้อรองเท้าคู่นี้ค่ะนี่เนี่ยรองเท้าคู่นี้มาฝากสามีดิฉันเนี่ย โดยที่เขารู้ได้ไงว่าเป็น เราใช้เบอร์อะไรนะคะนี่เป็นเรื่องแปลกมาก ก็มาเอากลับคืนไปนะคะดิฉันไม่อยากได้หรอกเพราะดิฉันมีทุกอย่างแล้ว ดิฉันคุยกับเขาเสร็จ จะเดินทางไปพบพี่แลมโบ้ปรึกษาหารือเรื่องการเมืองกันเพราะเกิดกับพี่เขาหน้านั้นแล้วปรากฏว่าพี่แลมโบ้ให้คนมาบอกว่าให้นั่งอีกห้องหนึ่งนะคะซึ่งห้องแรกเต็มห้องที่สองก็เลยไปนั่งรอพี่โบ้จนกระทั่งเลขาพี่โบ้บอกว่าให้คุณจุลีพรกับสามีเข้าสองคนดิฉันกับสามีก็เข้าไปไหว้แต่เผอิญว่ามันมี ทหารอากาศที่เป็นเส แล้วก็มีเพื่อนเขาที่เป็นตำรวจสองคนอยากเข้าไปกราบพี่โบ้ก็เลยพาเข้าไปกราบสองคนค่ะอันนี้คือความจริงนะคะ ส่วนเรื่องรายละเอียดที่ช่องนั้นช่องนี้เอาไปออกแล้วก็ว่านู่นว่านี่ว่านั่นอ่ะดิฉันอยากจะให้ทุกท่านไตร่ตรองดูก่อนถามดิฉันบ้างดิฉันเป็นคนที่ตรงไปตรงมาส่วนเรื่องคลิป ว่า ทำไมดิฉันต้องเปิดโฟนดิฉันไม่ได้คิดอะไรเลยค่ะเพราะดิฉันมีความซื่อสัตย์ต่อตัวเองแล้วก็ไม่มีความลับกับใครฉันไม่ได้คิดตั้งใจว่าใครจะโทรมาเพื่ออะไรเพราะดิฉันไม่มีผลประโยชน์ไม่ได้มีอะไรดิฉันทำธุรกิจร้านอาหารโรงแรมนะคะอสังหาริมทรัพย์นะคะดิฉันไม่มีผลประโยชน์เรื่องหวยดิฉันไปพบพี่โบก็เรื่องการเมืองไปปรึกษาหารือว่าจะเอายังไงทำยังไงนะคะไปทานข้าววันนั้นเผอิญว่าตอนที่ไปเนี่ยก็มี คนหนึ่งนายเบียร์ก็ซึ่งเป็นหลาน ท่านรองผุยนะคะแล้วคนที่สองคือดาบบัตรก็เป็นเพื่อนตำรวจรุ่นเดียวกัน คนที่สามก็เป็นทหารก็เป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันกับเขาสามีนะคะ แล้วคนที่สี่ก็เป็นนายกิ๊กคนที่ห้าเป็นดิฉันคนที่หกก็คือสามีบุคคลที่นั่งอยู่ตรงนั้นมีแต่บุคคลที่เคยคบกันมาหลายสิบปีนะคะเป็นสิบสิบปีเป็นเพื่อนนักเรียนตำรวจด้วยกันมาซึ่งเป็นคนที่ไปมาหาสู่กันตลอดดิฉันจึงวิเคราะห์ว่าน่าจะไม่ใช่คน ที่นั่งอยู่ตรงนั้นแน่นอนแล้วก็มีที่นายกิ๊กที่นั่งอยู่ข้างดิฉันเข้ามาทีหลังมานั่งข้างดิฉันนะคะแล้วก็ ตรงพฤติกรรมที่แปลกอย่างหนึ่งก็คือ ระหว่างที่เขาคุยโทรศัพท์กับตอนที่ท่านเลมโบ้เป็นคนโทรเข้ามานะคะพี่เลมโบ้เป็นคนโทรเข้ามาไม่ใช่ดิฉันโทรไปนะคะพี่เลมโบ้เป็นคนโทรเข้ามาซึ่ง นายกิ๊กเนี่ยนั่งอยู่ข้างดิฉันพอสักพักหนึ่งเขาออกไปคุยโทรศัพท์2 ครั้งพฤติกรรมเขาแปลกๆก็2 ครั้งที่เขาลุกออกไปคุยข้างนอกไปคุยโทรศัพท์กับใครเราก็ไม่ลุกลี้ลุกลนเราก็แต่เราไม่ได้คิดอะไรเราคิดว่าน้องเขาหวังดีสาเหตุที่มองว่าเป็นนายกิ๊กเพราะ ครั้งที่2คลิปที่ปล่อยเนี่ยอยากเรียนให้พี่น้องทั่วประเทศรับทราบเลยนะคะว่า มันเป็นแผนที่ดิฉันวางไว้เราจะทำยังไงให้มันเอาคลิป2ไปเปิดจะพูดแบบไหน นะคะซึ่งเป็นที่มาของคลิป2แล้วก็ก่อนที่จะทำเนี่ยได้ไลน์ไปส่งให้พี่โบ้ทราบแล้ว ถ้ามันปล่อยคลิป2แสดงว่ามันเป็นพฤติกรรมของเขาแล้วล่ะแสดงว่าเป็นพฤติกรรมชอบอัดคลิปนะคะ
การสนทนา
และการที่โทรมาเนี่ยพี่โบ้เป็นคนโทรมา ดิฉันไม่ได้โทรไปไม่ได้โทรมาหลายครั้งโทรมาครั้งเดียวแล้วก็รับเลยดิฉันน่ะน้ำในหูไม่เท่ากันนะคะคุณหมอก็บอกว่าเวลาคุยโทรศัพท์อย่าเอามาแนบหูเพราะดิฉันธุรกิจเยอะแยะมากมายพนักงานมีตั้ง 400-500 คนดิฉันทำงานวันหนึ่งตั้งเยอะตั้งแยะ ทั้งการเมืองทั้งธุรกิจส่วนตัว ดิฉันก็บอกตรงๆเลยว่าดิฉันอะเปิดโฟนเพราะดิฉันไม่มีความลับ ดิฉันไม่จำเป็นต้องปิดโฟนที่สำคัญที่สุด ก็คือถ้าคนเราจะมาทำธุรกิจร่วมกันเรื่องเสื้อนะคะ เงินตั้งหลายแสนบาทเสื้อตั้งหลายพันตัวคุณไม่มารับสัญญาเพราะเหตุผลอะไรคุณตอบให้ฉันทราบหน่อยคุณบอกว่าคุณมีโรงงานเสื้อแต่โรงงานเสื้อที่อยู่ตอนนี้101ก็คือเลิกกิจการไปแล้วนะแล้วก็เข้ามาบอกว่าเป็นตัวแทนจำหน่ายปุ๋ยทั่วประเทศได้ออเดอร์มา ดิฉันยอมมาโทรศัพท์ของฉันเนี่ยให้ตรวจสอบได้เลยมาเอาไปเลย แต่นายกิ๊กยอมมาโทรศัพท์2เบอร์ที่ฉันให้กับตำรวจไว้ ไปให้ตรวจไหม ถ้าคุณบอกว่าคุณไม่ได้ปล่อยคลิป
จะได้รู้ว่าการส่ง message
จะได้รู้ว่าคลิปที่ส่งครั้งแรกออกจากโทรศัพท์ใคร
อยากขอเรียนท่านว่า คดีนี้นะครับมันไม่ยากนะครับท่านก็ต้องเรียกคนที่ออกคลิปมาด้วยนะครับเรียกทนายสิทธามาสอบปากคำด้วยนะครับจะได้รู้ว่าคลิปมาจากไหน
หมาแก่
ครับและก็คุณหมาแก่คุณดนัยเอกภัสสรด้วยนะครับ
คุณแมวสาว
แล้วก็แมวสาวนะครับซึ่งจะได้รู้ว่าคลิปนี้ที่ออกมาเนี่ยไม่ได้ส่งจากเรานะครับคุณจุริพรใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวครับไม่เคยใช้โทรศัพท์2เครื่องอย่างที่นายกิ๊กให้สัมภาษณ์คนอื่นอย่าไปนึกแทนแล้วไปทึกทักเอาเองเดี๋ยวว่าเขา อะไรจะทำผิดกฎหมายมันไม่มีการผิดกฎหมายครับการคุยกันไม่ผิดกฎหมายฮะคนปล่อยคลิปครั้งแรกทนายตั้มเนี่ยนะทนายด้วยกันเนี่ยมาสอบถามดูครับคุณรับคลิปมาจากใครมันจะมีการเบอร์โทรศัพท์มันจะมี message นะครับเป็นหลักฐานว่าใครส่ง message ให้ใครวันไหน
ไลน์ด้วยส่งไลน์
ทั้งไลน์ด้วยแล้วก็ทีนี้ ของนายกิ๊กเนี่ยมี2เบอร์ ท่านนายกิ๊กบริสุทธิ์ใจเนี่ยส่งมอบโทรศัพท์ทั้งสองเครื่องเนี่ยให้เจ้าที่ตำรวจนะครับกองสอบสืบสวนเทคโนโลยี
ให้ตำรวจไปแล้ว
อาชญากรรมนะครับทางเทคโนโลยีให้ตรวจสอบได้ นะครับถึงคุณจะลบไปแต่ระบบการตรวจสอบมันตรวจสอบได้
ทางของคุณจุลิพรยินดีนะที่จะให้ตรวจสอบ
ก็ ครับทางนี้ก็ยินดีมา
ท้ายนี้ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมข่าวทางช่องกมลเคเบิลทีวีและติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม ดิฉันวิภาวันพร้อมด้วยคุณวิเศษณัฐศรีขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ